พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน
โครงการอบรมส่งเสริมอาชีพ งานสร้างสรรค์จากใบตองให้กับผู้สูงอายุภายในจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมในครั้งนี้ จากสถิติข้อมูลผู้สูงอายุของประเทศไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า ประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ด้วยสัดส่วนจำนวนผู้สูงอายุที่มีมากกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งประเทศ คิดเป็นจำนวนกว่า สิบสอง ล้านคน ในขณะที่สภาพสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบันทำให้ประชาชนที่อยู่ในวัยแรงงานต่างก็ดิ้นรนหางานทำและมีการอพยพไปทำงานในพื้นที่ที่มีการจ้างงาน ทำให้ผู้สูงอายุในหลายครอบครัวต้องอยู่ตามลำพัง และมักจะได้รับบทบาทในการเป็นผู้ดูแลลูกหลานอยู่กับบ้าน จากสถานการณ์ของผู้สูงอายุดังกล่าว ที่ส่งผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต ของผู้สูงอายุนะคะ ตลอดจนต้องแบกรับภาระด้านค่าครองชีพในสภาวะปัจจุบัน การเตรียมการฝึกอาชีพสำหรับคนสูงอายุจึงมีความจำเป็น เพราะการประกอบอาชีพหรือการมีงานทำ นอกจากจะเป็นการใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อการยังชีพและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนั้น ยังเป็นการสร้างคุณค่าให้กับผู้สูงอายุ และเป็นการสร้างความตระหนักของสังคม ให้รับรู้ถึงความจำเป็นของการเตรียมการเข้าสู่การเป็นผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ และการรวมกลุ่มทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในชุมชน ให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดทำโครงการอบรมส่งเสริมอาชีพ ในหลักสูตรงานสร้างสรรค์จากใบตองขึ้นจำนวนสองรุ่น ซึ่งในวันนี้เป็นรุ่นที่สอง มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบห้า คน ดำเนินการระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษและอนุเคราะห์สถานที่ฝึกอบรมจากองค์การบริหารส่วนตำบลหมากเขียบ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองอภิศักดิ์แซ่จึง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวเปิดโครงการอบรมขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่ง อบจ.ศรีสะเกษได้จัดรุ่นแรกนะครับที่เทศบาลตำบลน้ำคำนะครับที่จัดอบรมลักษณะการ ใช้ในส่วนของใบตองนะครับส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ในครั้งนั้นนะครับผู้สูงอายุ ก็ประมาณนี้นะครับยี่สิบห้าคน งานฝีมือที่ออกมานะครับเราไม่คาดคิดนะครับว่าในส่วนของตัวผู้สูงอายุสามารถที่จะทำ พานบายสีได้ออกมาได้อย่างดีดีเยี่ยมก็ว่าได้นะครับในระดับของผู้สูงอายุ ในส่วนของพานบายสีมีสามชั้นมีห้าชั้นมีเจ็ดชั้น แล้วก็มีในส่วนของตัว ใบตองที่เป็นตัวรองรองรองในส่วนของ วัสดุนะครับก็ถือว่า เราสามารถที่จะสี่วันที่เราอบรมนี้นะครับผู้สูงอายุสามารถที่จะนำความรู้จากวิทยากรนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดกิจกรรมลักษณะนี้นะครับผู้สูงอายุก็จะเป็นในส่วนของ การทำดอกไม้จันทน์นะครับ คือเราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวกิจกรรมตามกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการนะครับอบจ.ก็จะลงสำรวจนะครับกับ ในส่วนของพช.หรือของใครเราเอาข้อมูลจากพช.ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ข้อมูลจากเทศบาลส่วนตำบลแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลค่ะในพื้นที่ค่ะ
พัฒนาสังคม อ๋อ ครับ ที่ที่ส่งข้อมูลไปให้เรานะครับว่าในส่วนของตัว ชุมชนเองแล้วมีความต้องการพัฒนา อาชีพลักษณะไหน ในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยเราคิดว่านะครับว่าสิ่งที่ให้กับผู้สูงอายุเนี่ยเราไม่ได้คาดว่าผู้สูงอายุเอาไปประกอบอาชีพของตัวเองนะครับ บางส่วนก็จะเป็นงานฝีมือที่เราทำอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอด อยากให้มันกลับไปยังสังคมเดิมๆนะครับว่าเอ่อเรามีกิจกรรมในชุมชนไม่ไงนั่นก็มามาร่วมกันนะครับเฮ็ดพานบายศรีเฮ็ดหยังต่างๆแม่นบ่ล่ะแต่ก่อนเนาะมีงานบุญก็ห่อข้าวต้มนำกันนะครับเราอยากให้เป็นลักษณะนั้นทุกคนมารวมกันในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน วันนี้ดีใจนะครับที่ลูกๆนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะทางโรงเรียนให้ความสำคัญมาร่วมกิจกรรม ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเขาได้ฝึกได้อะไรเนี่ยมันก็จะเป็นการต่ออาชีพให้กับลูกนักเรียนนะครับ ก็ก็ถือว่าต้องขอบพระคุณในส่วนของทางโรงเรียนนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับในการกิจกรรม แต่ถ้าถ้ามีลูกนักเรียนให้ความสำคัญอย่างนี้เนี่ยโอกาสต่อไปเราอาจจะลงไปสู่ในส่วนของตัวลูกนักเรียนนะครับ เพราะโครงการฝึกอบรมเนี่ยมีมีเยอะมีหลากหลายกิจกรรมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการแทวผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเศษเศษวัสดุเหลือใช้มาปรับเป็นเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งปีนี้เราก็ทำไปไปเยอะมากนะครับในส่วนของกิจกรรม ถ้าในส่วนของตัวเยาวชนตัวชุมชนเองนะครับ ต้องการให้อบจ.ลงมาช่วยเหลือ เราก็พร้อมยินดี เพราะเราเองก็มี partner นะครับ partner เครือข่ายที่จะมาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับห้วยค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอะไรนะพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ พัฒนาฝีมือแรงงานของจังหวัดศรีสะเกษที่เป็น partner แล้วก็มามาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ วันนี้อบจ.ศรีสะเกษต้องขอบพระคุณในส่วนของทางองค์การบริหารส่วนตำบลบักเขียบนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดอบรมสี่วันเนี่ยถ้าเราบอกว่านานไหมมันก็เหมือนกับนานนะครับ แต่ว่าสี่วันนี้แป๊บเดียวนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเปิดงานไปเมื่อวันจันทร์ วันพฤหัสไปปิดงานแล้วโอ้เราคิดว่าเร็วจังเลย แต่คุณแม่คุณย่าคุณยายหลายท่านที่อบรมเนี่ยท่านมีความสุขนะครับ มีความสุขที่อบรมนะครับ ก็วันนี้เราคาดว่าที่คุณยายทุกคนที่มาเนี่ยคงได้รับความรู้แล้วก็มีความสุขในการอบรม โดยเฉพาะลูกนักเรียนนะครับ เราจะได้เรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับในส่วนของทางวิทยากรนะครับ ขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ขอบคุณในส่วนของทางเจ้าหน้าที่สำนักปลัดทุกท่านนะครับ ที่ได้จัดโครงการดีๆให้กับพวกเรานะครับ ก็ขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จที่เราคาดหวังนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิด โครงการอบรมส่งเสริมอาชีพงานสร้างสรรค์จากใบตอง ให้กับผู้สูงอายุภายในจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับ
การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา
กราบเรียนท่านรองอภิศักดิ์แซ่จึงนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผอ.สำนักปลัดนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็กราบสวัสดีกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคุณยาย สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยท่านนายกวิชิตไตรสรณกุลนะครับท่านก็ได้เห็นถึงความสำคัญนะครับในการเรียกได้ว่าส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานให้กับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้เนี่ย คุณยายหลายๆท่านเนาะครับเอิ้นคุณยายอย่าเครียดผมเด้อครับ เนาะครับอย่าเครียดเนาะเอิ้นคุณแม่คุณยายเด้อครับกับคุณแม่คุณยายหลายๆท่านเนี่ยก็ทุกวันนี้ท่านก็ อยู่ที่บ้านนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษก็เห็นว่าการที่ท่านได้มีงานฝีมือทำอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้ให้ท่านนะครับเพื่อที่ว่าท่านก็ไม่ต้องออกไป ตากแดดตากฝนบางท่านก็ยังอาจจะต้องไปทำนาอยู่แต่ว่านอกฤดูนาเนี่ยเราก็สามารถใช้งานฝีมือตัวนี้เป็นตัวหนึ่งในการสร้างรายได้ได้แล้วก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นวิถีวัฒนธรรมของไทยเรานะครับในวันนี้นะครับผมในฐานะ ลูกหลานคนหนึ่งตำบลหมากเขียบเหมือนกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านรองอภิศักดิ์แซ่จึงพร้อมทั้งท่านนายกวิชิตไตรสรณกุลเป็นอย่างสูงแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านนะครับที่ท่านได้ ทำนำโครงการดีๆแบบนี้มานะครับก็อยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้มาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหมากเขียบของเราเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของคุณแม่คุณยายผู้สูงอายุของเรานะครับแสดงว่าทุกๆคนเห็นความสำคัญของท่านว่าท่านนี่คือคนสำคัญไม่มีใครทอดทิ้งท่านก็คือสจ.ต่อมนี่แหละครับท่านมีหยังท่านบอกผมได้ บางเทื่อท่านคิดว่าโครงการใดเป็นประโยชน์ต่อท่านท่านอยากเห็นโครงการนี้หยังขอให้ท่านบอกผมก็ยินดีสิเป็นส่วนหนึ่งที่สิประสานโครงการดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ เมื่อก่อนนี่ผมก็ไปเบิ่งบ้านนิคมให้ เรื่องว่าน้ำท่วมนาแม่นบ่ครับบางแป้งนี่ นาบ่มีทางน้ำบ่มีทางไปนะครับก็ได้ไปซอยประสานกับท่านนายกแสวงเชื้อทองในการเอาเครื่องสูบนี่ไปสูบระบายออกให้กับท่านตอนนี้ไอ้โต้หนักมันก็เบาลงแต่ว่าบางแปลงนี่มันเอาบ่ออกอีหลีครับมันบ่ฮู้สิเอาน้ำคลองออกไปทางไหนเพราะเอาไปอีกฝั่งหนึ่งก็คืออีกฝั่งหนึ่งเขาจมว่าที่นาของเขาเท่ากับพยายามแก้ปัญหาว่าจุดใดเขาแก้แล้วมันบ่กระทบคนอื่นคันตรงไหนมันขังอีหลีก็ต้องเฮ็ดนาดำล่ะครับแต่ว่าก็ถือว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายฝนก็เริ่มมาแหละแต่ว่ามันก็ยังพอมีเวลาให้เราบริหารจัดการนะครับแล้วก็ ในวันนี้ก็ไม่ใช่แต่มีคุณแม่คุณยายผู้สูงอายุนะครับก็ยังมีน้องๆนักเรียนด้วยมาจากโรงเรียนไหนลูก โอเคโรงเรียนบ้านก้านเหลือง to be number one วันนั้นได้เสื้อกันทุกคนใช่ไหมโอเคจำได้นะจำที่สจได้นะก็ตั้งใจเรียนนะลูกนะเนาะอย่างน้อยๆวิชาทำพานเนี่ยเราเรียนวิชาประดิษฐ์ประดอยใบตองเนี่ยมันก็เป็นการอนุรักษ์งานฝีมือของไทยอนาคตเนี่ยบางคนเนี่ยเรียนงานพวกนี้ไปทำงานที่โรงแรมไปทำงานที่ร้านอาหาร และสิ่งต่อสิ่งเหล่านี้ต่อไปคนทำเป็นมันจะมีน้อยเพราะถ้าพวกเราทำเป็นเราเอาใจใส่กับมันเนี่ยอนาคตเนี่ย มันมันจะเป็นของที่มีค่ามากนะครับแล้วก็หวังว่าน้องๆกับคุณครูก็จะได้ประโยชน์ในครั้งนี้แล้วก็นำไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับก็กราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบพระคุณครับ
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปัน
ดิฉันนางสาวทัศนันท์สุโพนะหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ในนามคณะทำงานโครงการอบรมส่งเสริมอาชีพงานสร้างสรรค์จากใบตองให้กับผู้สูงอายุภายในจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ หกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการในวันนี้ ในการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ได้ตั้งวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความรู้และทักษะด้านอาชีพ สามารถนำองค์ความรู้ต่างๆที่ได้รับจากการอบรม มาต่อยอดและประยุกต์เป็นแนวทางในการสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และเป็นการสนับสนุนให้ผู้สูงอายุในชุมชน ได้รวมกันทำกิจกรรมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน โครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพงานสร้างสรรค์จากใบตองให้กับผู้สูงอายุภายในจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่สอง ซึ่งดำเนินการระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จำนวน ยี่สิบห้า ท่าน โดยมีรูปแบบในการดำเนินกิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้และการฝึกปฏิบัติ จากการดำเนินงานตลอดเวลา สี่ วันที่ผ่านมานะคะ คณะทำงานได้ประเมินโครงการในเบื้องต้นพบว่าโครงการดังกล่าวบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ในการฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้ผ่านการฝึกอบรมและสมควรได้รับใบประกาศนียบัตร จำนวนทั้งสิ้นทั้ง ยี่สิบห้า ท่าน ในโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านพิพัฒน์ ณรุณ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมและกล่าวปิดโครงการขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ มีโอกาสได้มาเป็นประธาน นะครับใน พิธีปิดการอบรมนะครับ เรื่องของการ จัดทำ ใบตองนะครับนำใบตองเนี่ย มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ ซึ่ง โบราณเราก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าบางครั้ง เราอาจจะ หลงลืมกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เอามาทำเป็นกระทงนะครับ เอามาทำเป็นพานบายศรีนะครับ หรือว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ ทางอบจ.ศรีสะเกษเองนะครับก็เห็นว่า เราอยากจะสืบสาน วัฒนธรรมนะครับ อยากจะให้ งานศิลปะ ที่เป็นของดี ของคนไทยนะครับ ได้มีการสืบทอด หรือว่าต่อยอดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็นอกจาก ท่าน พี่น้อง นะครับที่เป็น ประชาชนแล้ว ก็ยังทราบว่ามีน้องๆนักเรียนนะครับ มา มารับการฝึกอบรมด้วย ซึ่งก็เป็นการดีนะครับ ผมเองนั้นก็ อยากจะสนับสนุนให้เต็มที่ เพราะว่าการที่จะ ให้ เด็กๆนะครับได้เรียนรู้ ในเฉพาะใน โรงเรียนนั้นก็คงจะยาก เพราะว่าการ ประดิษฐ์ประดอยด้วยใบตองนั้นต้องใช้ฝีมือ ต้องใช้ทักษะนะครับแล้วก็ต้องฝึกนะครับแล้วก็ต้องมาลงมือทำนะครับถึงจะได้ออกมาสวยงามนะครับ สำหรับ ความรู้ในครั้งนี้นะครับ ถือว่า เป็นความรู้ที่จะทำให้ ทั้ง พี่น้องที่มาฝึกอบรมและน้องๆสามารถเอาไปใช้ ใน การ ประกอบอาชีพได้ ในบางครั้งนะครับ ความรู้และประสบการณ์ที่ท่านได้รับนะครับจึงเป็น องค์ความรู้ที่นำไปใช้ในการดำเนินชีวิต และพัฒนาตนเองได้นะครับ องค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถือโอกาสนี้แสดงความขอบคุณนะครับ ต่อคณะผู้ดำเนินการ ท่านวิทยากรนะครับ ท่านผู้บริหารของอบต.หมากเขียบนะครับ ที่ได้ ให้ความกรุณานะครับในการ สละเวลานะครับ ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ นะครับแล้วก็ทำให้โครงการของเรา นะครับอบรมไปด้วย ฝึกอบรมไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำให้ พี่น้องเราได้มีความรู้ นะครับ โครงการดังกล่าวนะครับมีระยะเวลาการฝึกอบรมเนี่ย ประมาณสามวันนะครับ จึงถือว่าเป็นบางส่วน นะครับดังนั้น พี่น้องเราจะต้อง เอาไป ฝึกทำอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไปทำบ่อยๆเราก็จะลืมนะครับ ดังนั้นเราต้อง มีการทบทวนนะครับ และโครงการนี้ครับขออนุญาต ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ ตลอดจนเดชะ พระบารมีแห่งองค์พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ โปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน ถึงพร้อมด้วยพลังความคิดพลังปัญญา พลังจิตใจ ให้แก่ตนเองสังคมและประเทศชาติ ขอให้ทุกท่าน ได้รับ ผลสำลิดตามที่มุ่งหวังทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผม ขออนุญาตปิดการฝึกอบรมโครงการ ส่งเสริมอาชีพงานสร้างสรรค์ ใบตองให้กับผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน